มาค่ะอาหารวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะพี่น้องปองปายค่ะกับน้ำพริกนี่แหละค่ะมีไข่ต้มด้วย มีผักลวกด้วยกระ กระเจี๊ยบเขียวของเรานะคะอันนี้คือหัว เรดิสนะคะพี่น้องขาตะไคร้ด้วยต้นหอมด้วยแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งกล่องค่ะ มาแซ่บมานัวกับโตโต้เลยเด้อจ้า พี่น้องขา สวัสดีค่ะพบกับช่องเทยไทยใน Holland พาเลาะพากินอีกแล้วนะคะ วันนี้ได้อะไรกินคะมามามาแซ่บมานัวกับโตโต้อีกแล้วด้วยจ้า เพื่อนๆรอบโลกเลยนะคะทักทายทุกคนค่ะ น้ำพริกปลาทูไข่ต้มนะคะ ลวกผักค่ะกระเจี๊ยบเขียวแล้วก็หัวเรดิสแล้วก็ หอมตะไคร้ด้วยค่ะมามามากินด้วยกันเลยค่ะแซ่บนัวเช้านี้ ข้าวเหนียวหนึ่งกองอีกแล้วค่ะ ข้าวกองข้าวน้อยค่ะแม่อีกแล้วพี่น้องปองไปค่ะมาสวดจู้กู้เลยค่ะ มาแซ่บมานัวกับโตโต้เลยเร็วทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะอาหารรวบตึงไปเลยบางครั้งก็เช้าเที่ยงเหมือนกันนะคะใส่กันไปเลยมา อืม อือหือ อืม แต่ละวันก็ไม่รู้จะทำอะไรกินเนาะน้ำพริกนี่แหละอร่อยค่ะ ของที่กินได้บ่เปิดบ่เบื่อกันแม่น้ำพริกแหละครับพี่น้องป้องไปค่ะ อืม แม่นบ้านเฮาก็ลวกผักหลายๆนะคะ ผักขาผักชะอมสะเดานะคะ อร่อยอร่อยแซ่บๆค่ะ จริงๆหัวเรดิสนี่เขาก็กินกับส้มตำค่ะอร่อยดีโตโต้ก็เลยมาลองมากินกับน้ำพริกดูนะคะ ว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บตำใดค่ะพี่น้องค่ะ อือฮึ มันก็เข้ากันดีค่ะแซ่บไปอีกแบบหนึ่งอยู่ ตอนนี้ข้างนอกอากาศก็ติดลบราวๆห้าค่ะ ติดลบห้าแล้วหิมะก็ยังกองกันเต็มถนนหนทางมันใกล้จะละลายไปมันกำลังมารวมกันหลายจุดต่อหลายจุดนะคะ ถือว่าหนักเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศเนเธอร์แลนด์ในรอบสิบปีเลยค่ะหิมะรอบนี้ค่ะ ที่โตโต้ถ่ายคลิปอะไรลงให้กันดูเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ ตามสวนตามป่าตามดงตามเมืองต่างๆเวลามันอยู่แถวๆโบสถ์มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ยิ่งถ้ามีแสงสว่างออกมากระทบกับสีขาวของหิมะนะคะ มันก็จะสวย โตโต้ชอบกินผักเยอะๆนะคะถ้ามีน้ำพริกมี พวกลาบน้ำตกก็เหมือนกันค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอยู่เมืองนอกเราก็กินตามที่เราซื้อได้หาได้เนาะค่ะ ไปห้างจีนห้างไทยมาเมื่อวานก็เลยได้ดอกแต่ลูกกระเจี๊ยบเกี่ยวมาแพ็คหนึ่ง แพ็คละ สามสี่ ยูโรค่ะราวๆร้อยกว่าบาทไทย แต่ก็ได้กินราวๆ สามสี่ ครั้งอยู่ค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่มาดูที่มารับชมเวลาโตโต้ขึ้นเวทีขึ้นไลฟ์สดนะคะ มาสนุกสนานทักทายด้วยกันค่ะเฮฮาปาร์ตี้หน่อยนึง ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันนะคะทุกๆคนทุกๆบ้านค่ะ ให้ได้ผ่านไปด้วยกันเนาะค่ะ ไข่ต้มนะคะ ไม่ได้เป็นยางมะตูมหรอกต้มจนสุกเลยค่ะ ยิ่งช่วงกักตัวอยู่บ้านนี่ค่ะ สนุกทำกับข้าวกินนู่นนี่นั่น แฟนคนที่เขามีหน้าที่เป็นหลักเขาก็ออกไปทำงานข้างนอกไป เราก็รับผิดชอบในบ้านไปอะไรที่ทำได้ในบ้านเราก็ทำไปครับ และยังก็ทำงานกับพี่ยูนี่แหละค่ะ บ้าน YouTube เรานี่แหละ วิ่งหาเพื่อนบ้างอะไรบ้าง แหกขาตีลังกาช่วยกันไป เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็เรียนรู้กติกากันไปค่ะ กฎกติการะเบียบใหม่ๆก็ออกมาตลอด ทีแรกโตโต้ก็คิดว่ามันจะง่ายๆไปๆมามันก็ไม่ได้ง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ทำไปด้วยสนุกไปด้วยครับต้องมีความสุขในการทำ ข้าวกันเหนียวดีๆครับพี่น้องครับ ข้าวอันพ่ออุ่นสองสามรอบก็เหนียวคักเหนียวแน่นะคะ เคยกินบ่คะกินป่นกินแต่ไข่กับป่น แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ กินป่นกินแจ่วกินยามไหนก็แซ่บคือเก่าค่ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เป็นยูทูบเบอร์ป้ายแดงกันทุกทุกคนให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณและสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ